สวัสดีครับ ผม Nent จาก Armory Gaming นะครับผมวันนี้จะมีรีวิว Camade ทู นะครับ หรือว่า bungee ของ Zowie นะครับผม ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนี้ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ เพราะว่าการที่แบบ bungee หนักอ่ะ มันจะทำให้ช่วยแบบเกาะโต๊ะหรืออะไรมากขึ้นอ่ะ พอแกะกล่องออกมานะครับผม นี่กล่อง ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ มีตา Zowie นะครับผม ขาวดำเป็นเอกลักษณ์ มันจะเป็นพลาสติกประกบ ขอวางนะครับ ถือว่าหนักมากนะครับสำหรับ bungee คือผมส่วนตัวผมใช้ ของ Zowie แล้วแหละ Camade อะแต่อันนี้คือหนักแบบ ประมาณเพิ่มอีก หนึ่งในสามได้เลยครับ แล้วก็ความยาว ให้เทียบให้เห็นเลย คือจะยาวมาก ยาวและใหญ่มาก ส่วนตัวเราก็แบบมันจะปรับได้ มันจะปรับได้สองระดับอะครับ อย่างเช่นถ้าอยากใช้ระดับเดิม tier เดิมก็อาจจะครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้ อันนี้คือต่ำ ถ้าต่ำนี่ก็คือจะเท่ากับอันที่ปรับสูงที่สุดอยู่แล้วอะ ประมาณนี้นะ แบบครึ่งหนึ่งก็จะขึ้นมาอีกนิดนึง ผมว่าเขาน่าจะทำมารองรับพวกแบบ เอ่อ เคเบิลตัวใหม่ๆของอย่างพวกแบบ เอส ทู หรือแบบพวก เอฟ เค ทู บี อย่างเงี้ยครับ ที่ว่า เนี่ย ถ้าเราสังเกตอะมันจะแหงนขึ้นนิดนึงอะเห็นปะตรงหัวครับผม นี่วางให้ดู มันจะไม่ทำมันมันจะไม่มันใช่ไม่ราบไปเลยครับผม อย่างตัวเก่าๆเนี่ยจะเป็นตัวราบไปเลยนะครับ ผมว่าน่าจะทำให้มารองรับแบบของรุ่นใหม่ซีรีส์ใหม่ คือตอนที่ผมยังไม่เคยใช้อะครับผมไอ้ bungee เมาส์ตัวเนี้ย มันจะแบบ feel แบบ มันจะดึงสายเนี่ย สมมติเราไม่มี bungee ใช่ปะผมดึงเนี้ย คือสายเมาส์มันจะลังๆอะ อันนี้องศาแบบไม่โดนเลย เนี่ย ดึงเนี่ย เราขยับมันอาจจะลังๆอะไรเงี้ยเห็นป่ะครับ มันเป็นที่สายเมาส์เงี้ย แต่ว่าพอเรามี bungee อ่ะ มันทำให้การดึงการสายเมาส์อ่ะ เรามันแบบ มันฟรีมากขึ้น อิสระมากขึ้นนะครับ อย่างตัวเก่าอย่างเงี้ย สมมติว่าเราดู ตัวเก่าจะติดกับแผ่นรองเมาส์เลย ตรงที่เป็นสายเคเบิล แต่ว่าผมว่า bungee ตัวใหม่อ่ะ ช่วยได้เยอะสำหรับคนที่ยังชอบรูปทรงเก่าๆอยู่ เพราะว่าเนี่ย มันสูงมากครับ พอมันสูงมากปุ๊บ มันกลายเป็นยกขึ้นมาเหมือนแบบ เหมือนเป็นซีรีส์ใหม่ได้เลยอ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองยิงให้ดูนะครับ อันนี้คือหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนยิงได้อยู่ละ แต่พอเป็นแบบ อ่ะ สโคปไกลขึ้นมาหน่อย เห็นปะ เนี่ยคือผมลากอยู่แค่นี้นะ เนี่ยสี่ร้อยอะ แต่คือมันลากแบบมันไม่ลังอะมันก็จะลากได้เรื่อยๆ เนี่ยอันนี้คือ scope หกที่คนว้าวใช่ไหมครับที่แบบเฮ้ยนักแข่งยิงได้ไงอะไรเงี้ย ผมว่าบางทีอุปกรณ์เขาอาจจะดีก็ได้ครับผม ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามผมขอจบรีวิว Camade ทู นะครับผมไว้เท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรให้ฟังอีกทีเดี๋ยวว่ารอดูกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ